ครอบครัว อ้วนรังสิตผวาถูกรถชนท้ายสงสารน้องโรฮาลูกชายคนเดียวร้องไห้จ้า ครอบครัว อ้วนรังสิตผวาถูกรถชนท้ายสงสารน้องโรฮาลูกชายคนเดียวร้องไห้จ้า ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงอย่างมากสำหรับครอบครัวของอ้วนรังสิต หลังจากที่กำลังพาครอบครัวไปพักผ่อนที่หัวหินแต่ระหว่างทางถูกรถชนท้ายเข้าอย่างจัง ขณะจอดติดไฟแดงอยู่โดยเจ้าตัวได้ลงคลิปในเพจ Facebook Fat Mango Family และใน Instagram ซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเรียบร้อยนะครับเหตุเกิดที่หัวหินนะครับมีรถชนท้ายนะครับเต็มๆเลย เนื่องจากว่ารถติดไฟแดงเราก็จอดอยู่แต่ว่ารถเขาเบรกไม่ทันนะครับ โชคไม่ดีเลยครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ยังดีนะครับที่ทุกคนไม่เป็นอะไรมากทุกคนปลอดภัย นี่คือสิ่งที่โชคดีนะครับถึงแม้ว่าจะโชคไม่ดีที่รถพังไปนะครับคุณแม่เจ็บหนักที่สุดเพราะชนแรงมาก ส่วนโรฮาโชคดีมากที่นั่งคาซีทอยู่โชคดีที่สุดคือโรฮาไม่เป็นอะไร นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิต ได้เห็นความสำคัญของคาซีทจริงๆก็วันนี้แหละโชคดีที่โรฮาแค่ตกใจร้องไห้ เหตุการณ์นี้จะคอยเตือนว่าห้ามประมาทถึงแม้เราจะไม่ชนใครแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมาชนเราเมื่อไหร่ และความโชคร้ายในวันนี้ก็ยังมีความโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร แต่ถ้าอยากรู้เลขอะไรไปดูที่เพจ Fat Mango Family นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองครอบครัวเราให้ปลอดภัยครับ อย่างไรก็ตามในคลิปที่อ้วนรังสิตถูกรถชนท้ายจะเห็นว่าเลขทะเบียนรถของเจ้าตัวนั้นมีสองตัว นั่นก็คือเจ็ดสิบหกนั่นเอง